มากจะเสร็จแล้วเนี่ย
กิ๊ก
trapper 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 trapper
โอเค
trapper trapper
มันมาแล้วเหรอ
เรียกผีให้
อยู่ไกลอยู่ไกล
เพื่อเฮียอะไรอ่ะเพื่อเฮียอะไรอ่ะ
เสร็จยังเอาไม่แข่งเรา
ยังไม่ยังไม่เสร็จไอโตอยู่ไอโตอยู่ไอโตอยู่ไอโต
ไม่บอกไม่บอกมันปั่นอยู่นี่ไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ยใครจะรู้อยู่นี่นี่มาไกลแล้วเนี่ย ตัวเครื่องอยู่ตัวเครื่องนั้นอยู่สายล่าง
อยู่ขอบแมปฝั่งบ้านเล็กข้างบ้านใหญ่กรุณาอย่าพาผีมากรุณาอย่าพาผีมา
เล่นไปสายบนแล้ว
อยู่
กูจำทางไม่ได้
กูรู้มึงทำได้เพื่อน
ควยไปเดินหาเสาเสร็จเลย
เรียบร้อย
นี่เสร็จแล้วไอ้ที่จบกัน
เป็นเป็นผีที่โดนใจด้วย
แข็งแข็งแข็งเออ
นี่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 
เขาตึงเขาตึง
น้ำหนึ่งทาง
เอา
อ่าวแล้วดูตีไวจังอ่ะอันนั้นคืออะไร
กูกูอยู่ข้างข้างเครื่องข้างโดนแขวน
อ๋อแล้วแอบไม่เนียนเหรอ
ไม่เนียน
ตามเราช่วยหน่อยครับปั่นอยู่ล่างกลาง
โอเค
โอ
โอ้โห
้
ไม่ล้มไปซะเฮียผมหน้า
อะไร
แม
ควาย่
งไม่มีหน้าต่าง
อืม
ล้มไม้ไปจบๆไปเฮีย ไม่ไม่น่าคิดห่วงไม้เลยว่ะ
อืมใช่
เก็บไม้ไว้เล่น
คุณเป็นใคร
อุ้ยเฮียผี
ห้องหวีปะเนี่ยห้องหวีห้องหวีบ้านฟ้าบ้านฟ้าปั่นเลยปั่นเลยปั่นเครื่องร่างกายให้หน่อยปั๊มต่อเครื่องให้หน่อยเดี๋ยวโตโตต่อแล้วโตต่อแล้ว
โอเค
โอเคโต๊ะต่อเราเราซ้ำเครื่องนี้เรา
บ้านฟ้าบ้านฟ้า ปั่นปั่นปั่นไหนยาวเลย โตเดี๋ยวโตเฟส ไม่มีแท็บไม่มีแท็บไม่มีแท็บไม่มีเลยมันมันไม่ได้วาง
โอเคโอเคโอเคสี่คูณร้อยสี่คูณร้อยชิปอยู่ตลอดไปชิปตลอดไป
เฮียผีมาไม่มีเสียงหัวใจไอ้สัตว์
ทิงเกอร์เลอร์เออสวยจัด
เครื่องจะเสร็จแล้วว่าซ้ำให้หน่อยไอ้กิ๊กมา
เออ
ให้ให้โตให้ให้โตให้โตไป
ซ้ำเครื่องนี้จะเราเสร็จแล้ว
ไอ้กิ๊กเหี้ยอะไรกูเพิ่งมาช่วย
ไอ้กี้ไอ้กี้อีกแล้วเฮ้ยดิเฮ้ยดิเฮ้ยดิ
มามามา
ไอ้กี้อีกแล้ว
กิ๊กอีกแล้ว
อืมจะได้เล่นคุ้มๆไง
นี่แหละ ใช่ใช่ใช่กูเป็นอาจารย์ชิฟู
มันไม่ตามมันไม่ตามมันไปขย่มเครื่องมันไปขย่มเครื่อง
เออโอเค
เอ้ยผีมาผีมาผีมาเข้าตู้กี้เข้าตู้เข้าตู้เลยเข้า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 เลยอุ้ยผีจะเป็นตัวเลยมาแล้ว
ถ้ามาเข้าตู้เข้าตู้ มันเห็นมันเห็นมันเห็น
ไอ้เหี้ยแทบอยู่นี่ไอ้เหี้ยเอ้ยแทบอยู่นี่
ไอเวน
โอ้เราเอาเอาเอาก่อนวิ่งโอ้โหแทบอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ อยู่นี่แถบอยู่นี
เหี้ยแทบเต็มเลย่เหี้ย
<laughs>
แถบอยู่นี
ไอ้กิ๊กแกจับ่นี้ไอ้กิ๊ก
กิ๊กแกกิ๊กแกแกทำแล้วมึงหนีเลยโต้โต้ตามเลยโต้ตามเลยโต้ตามหลังมาเลยโต้ดึงลงเลยลงเลยลงเลยโต้ลงเลยลงเลยลงลงดึงเลยลงดึงเลย
ไอ้เหี้ยแถบไม่หลุดสักที
ลงดึงกันเลยลงดึงกันเลยลงดึงกันเลยดึงกันเลยดึงกันเลยครับยังยังยังไม่ได้วางดึงเลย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 
ไปดูไอ้ตัวไอ้ตัวตัวไปดูไปดูเลยไปดูเลย
โต้ดึงเลยโต้ดึงเลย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 
มันเข้ามันเข้า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
ครับยังยังยังไม่ได้วาง
มันมันเข้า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 ไปมันเข้าไปมันเข้าไป
นึงแป๊บนึง
มันเซ็ตแถบแล้วเนี่ยอาการเนี่ย บัม
มัน reset trap reset trap ไปที่ไกด์โดน
มันเฝ้าไกด์
เมื่อกี้ไม่ได้รอรอรอหามุมดีดีเนี่ยโต้มาโต้มาแล้วเดี๋ยวออกสายโต้เลยกูอ่ะ
กูมีกูมีแฟนกูมีแฟนอะไรอะไรอะไร
ดิดยังดิแทบยังดิแทบยังเออขาทีบเลยเฮีย
กูโดนเองเลยเวน
เดี๋ยวกูโดนให้เดี๋ยวกูโดนให้ เอ้า
กูโดนเองกูโดนเองไม่เป็นไรกูโดนเอง
ออกออกเอาเฮียแทบใส่โต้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 แกโต้โต้แกหน่อยโต้แกหน่อยโต้ โต้ ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
โอ้เวรกรรมเวรซ้ำกรรมละลอกกู
ตามบอกเขาหน่อยดิไปก่อน
ปาล์มตั้งปาล์มมาละ
กูเตรียมไปโยนแฟลชแบงเลยเวนโดนแท็บ สันขวาน
กลับมาเฝ้ากันเฝ้ากันเฝ้ากิ๊กแล้วกลับเฝ้ากิ๊กแล้ว
อีเหี้ยเอ้ยล้มประตูเอ้ยล้มล้มไม้ล้มไม้รีบรีบเลยรีบรีบเลยรีบรีบเลย
โอเคโอเคโอเค ไปไปไปกูโดนกูโดนได้กูโดนได้
ลงไปแล้ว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 
เออฟาดกูแล้ว
ไปลุมฮิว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 
กูฮิวก่อน ลุมลุมลุมทางนู้นเหรอไป
เฮ้ยไปก่อนนี้ก่อนปล่อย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 เฟสตามไหลไปก่อนปล่อยเฟสตามไหลไปก่อนตั้งหลักก่อนไอ้เหี้ยแม่ง
ใช่ใช่ใช่ไปก่อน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 
มัวจัด ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าไปบูนแล้วก็ช่วยปาล์มตะโกนช่วยไม่ได้เดี๋ยวตายไอ้เหี้ยเอ้ย
เออมาว่ะ
เฮ้ยมาว่ะ
มาละ
ไอ้นี่ก่อนนะดูแท็บก่อนนะเดินเข้ามานั่น
มันมามันมาเพื่อน
กิ๊กแอลกิ๊กเลย โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ไม้ตรงอ้า
ไอ้กิ๊กเขารีครบก่อนกิ๊กรีครบก่อน
จริงเหรอจริงเหรอ
กิ๊กกิ๊กกิ๊กไปช่วยได้นั้นน่ะ
มันตามมันตามกูอ่ะ
มันอุ้มอุ้มโตอยู่ตามได้ไงอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
โอเคโอเคโอเคนึกว่าตามกู
เอาไปบ้านใหญ่
ลองแทบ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 นะ
กลาง
ดูแท็บด้วยดูแท็บด้วย
กูรอนไปเลย <laughs>
ไอ้เวรเอ้ย
อยู่ๆก็วูบ
วูบไปเหี้ยวูบไปแล้วไอ้สัตว์
<laughs> อยู่ๆก็วูบไปเลยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันจะลงข้างล่างแล้ว
วูบไปแล้ว
เฮ้ย
เอาทำไมไม่ติดโบโลอ่ะไอ้ยไม่ติดโบโลก่อนลงอ่ะหลังลง
นั่นน่ะดินั่นน่ะดิ ปาล์มแตะกิ๊กป่าวะ
งงอ่ะ
เอ้ยปามแต่กูเมื่อกี้
เออเออปันวันไม้ไปคือปันวันไม้ปันวันไม้
เออนั่นแหละ
กูตายแล้วกูตายแล้วไปเลย <laughs>
ศพแรกผ่านไปศพสองตามมา
โต้
ได้กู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 ยื้ออยู่ยื้ออยู่อยู่
ต้องฮึบ ฮึบ
โอ้ยไม่ทันแน่เลยว่ะไกลชิบหายเลยโต้
เยอะเยอะเยอะ เยอะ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 
กูยื้ออยู่
โคตร
อ่
กูยื้อ
ไกล
าอ่า
โคตรไกลเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอาไปเลยล้มเลยล้มเลยกูเก็บให้มึงเลยกูเก็บให้มึงอ่า ไอ้เหี้ยมีแถบ
ไอ้เหี้ยแทบจะไปหมดไอ้สัตว์
ตอนกูเล่นมันไม่มี
อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
อ๋ออย่าเพิ่งมานะระวังแถบด้วยนะ
ไอ้เหี้ยมีแถบไอ้สัตว์ เกล็ดเนี่ยเกล็ดเรียบร้อยชีวิตชีวิตเปลี่ยน
เนี่ยไอ้แกรก
ไปไปไป
แน่นอนเกล็ด
แกรบมีไม่มีไม่มีไปไปกูดูกูดูแลเพื่อนก่อนไม่มีเล่นเลย
มืด
อ้าว
ไอ้เชี่ยบล็อกไม้ไม่ทันเลยสัตว์เอ้ย
โว้ย
ล้างมาแต่ไกลเลยคุย ไอ้เหี้ยมีดมันยาวมากเหรอวะ
เออ
แทบเต็มไปหมดไอ้ส้นตีน
อืมเชี่ยเสียจังหวะบ้านเล็กกับบ้านเหลี่ยมอะ
โอ้เฮียจัดจังหวะนั้นเฮียจริงกับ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 แกรบเลยเฮีย โอ้เฮียแทบเราเอาเอาเอาก่อน
เวน อะไรอะไรอะไร
นิดเดียวนิดแทบ
กูโดนเองกูโดนเองไม่เป็นไรเลยลบเลยกูเก็บให้มึง
ออกออกเอาเฮียแทบ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
รู้สึกผิดเลยเฮียทาเพื่อนตายบนยกตีเลยเฮียแทบเดียว
แก๊ป
แกะแล้ว
แกร็บ
ไหนว่าแกะแล้วไง
แกร็บ เอ้ยได้ยินเสียง
อืม
เลยมาแล้วเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่
เออจริงของจริงจัด
แน่นอน
โอ้
หูฟังฟรี
ยอด จริงผมฟังอันนี้พี่บี้อ่ะ
พี่บี้ใช่พี่บี้เดอะสตาร์
ไอ้สัตว์เปลี่ยนเปลี่ยนยี่ห้อเลย